สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวก็จะมาสอนชงโกโก้ปั่นไข่มุกนะครับ สูตรแบบง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องมี แก้วนะครับ แก้วแบบนี้นะครับ คือแก้วหรือว่าแก้วแบบไหนก็ได้ที่มันแสดงให้เห็นถึงปริมาณนะครับ เดี๋ยวจะใช้น้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวก็กดน้ำร้อนกัน โอ้ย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  เฮียน้ำเฮียทุกคน ก็คือเราพยายามตั้งกล้อง <laughs> เรียวเวอร์ เราพยายามตั้งกล้องมันมันเห็นแบบของของเดี๋ยวที่เดี๋ยวใช้นะครับ นี่น้ำร้อน น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับทุกคน ต่อไปเราก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงขอเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่าขอให้เป็นของ น้ำตาลทรายแดงเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอให้เป็นน้ำตาลทรายแดง เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงมันจะหอมมากนะครับ เราก็ใส่ไปหนึ่งช้อนพูน หนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงโกโก้ที่ขายตามท้องตลาดนะครับ โกโก้นะครับ ก็ซื้อยี่ห้ออะไรมาก็ได้นะครับ ตักไป สองช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ มานี่ แล้วก็คนครับ คนให้โกโก้กับน้ำตาลแล้วก็น้ำร้อนมันละลายนะครับทุกคน นี่ดู เห็นไหม อันนี้แบบละเอียดแบบช้าๆเลย แล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ คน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 ไปนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวต้องก้มนะ จริงๆเราสูงขนาดนี้ ต้องก้มอยู่อย่างงี้ <laughs> ต้องก้มเพื่อกล้องนะครับทุกคน นี่ พอเรารู้ว่ามันเริ่มละลายแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเตรียมนมกันครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันละลายนะครับ เราก็ตักดูครับ นี่เห็นไหมว่ามันละลายยัง ถ้าเราช้อนขึ้นมาแล้วยังเป็นก้อนหรือว่ายังเป็นน้ำตาลอยู่ก็แสดงว่ามันยังไม่ละลายครับ เห็นไหม ต่อไปเราก็จะใช้แก้วตวงนะครับ หรือว่าเป็นแก้วตวงแบบเป๊กเหล้าก็ได้นะครับ แบบนี้ แก้วตวงเป๊กเหล้าแบบนี้มันจะง่ายนะครับ แก้วตวงเป๊กเหล้าเป๊กเหล้าแบบนี้จะมีปริมาณอยู่ที่สองมิลลิลิตรนะครับ มันก็เริ่มจางแล้วทีเนี้ย สองมิลลิลิตรพูดผิด <laughs> สองออน <laughs> สองมิลลิลิตร มิลลิลิตรคือปริมาณของน้ำครับ แก้วตวงเป๊กเหล้าอย่างเงี้ยนะครับ จะมีปริมาณอยู่ที่สองออนนะครับ อันนี้แก้วตวงของเดี่ยวที่เดี่ยวซื้อมามันสี่ออนนะครับทุกคน มันก็จะตวงง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีแก้วสี่ออนก็ใช้แก้วเป๊กเหล้าแถวบ้านเราก็น่าจะมีนะครับ มันจะอยู่ที่สองออนนะครับ แล้วก็เราก็ตวงนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานสองออนหรือว่าเต็มแก้วเป๊กเหล้านะครับ นมข้นหวานที่เดี๋ยวใช้นะครับ จะเป็นของคาร์เนชั่นนะครับ เพราะว่าคาร์เนชั่นมันหอมมาก เดี๋ยวลองใช้ตัวอื่นมันก็โอเคนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าคาร์เนชั่นมันจะหอมอร่อยกลมกล่อมกว่าครับ จริงๆ แล้วก็เทลงไปเลย เราพยายามควักนมในแก้วออกให้หมดนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นนมจืด เอ็กต้าของคาร์เนชั่นนะครับ ของคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็ตวงสองออนเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็เทลงไปเลย จากนั้นเราก็คนๆๆนะครับ นี่ครับง่ายๆสูตรของเดี่ยวโกโก้ปั่น แล้วเราก็จะมาปั่นกันครับทุกคน เราก็เทน้ำใส่ไปเลย ต่อมาก็จะใช้แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ใส่น้ำแข็งไปประมาณ หนึ่งแก้วอีกครึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้วครึ่งนะครับ แล้วก็จะปั่นเลย พอเรารู้สึกว่ามันเริ่มแน่นแล้วเห็นไหมเนี่ย โกโก้มันก็จะไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไปนะครับ มันก็จะแบบพอดีพอดีแบบกินแล้วแบบ นุ่มละมุนลิ้นพอดีครับทุกคน แล้วก็จะมา ตักไข่มุกกันครับ นี่นะครับไข่มุก แล้วก็จะแต่งขอบลายแก้วด้วยช็อกโกแลตนะคะทุกคนให้มันดูสวย โดยการ เบี่ยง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 มันไปนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ลายแก้วแล้วครับ จากนั้นเราก็เทโกโก้ไปเลย พอเทโกโก้เสร็จปุ๊บ เราก็จะ ใส่ช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่ถุงครับ ถุงหัวหิ้วนะครับ นี่ โกโก้ปั่นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สูตรนี้สามารถใช้ได้กับผงทุกอย่างเลยนะครับ ตวงนม ตวงน้ำร้อน ตวงอะไร เหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นกาแฟนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนสูตรกาแฟนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นน้ำปั่นทุกผงเลย ผงทุกผงใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทำออเดอร์ส่งลูกค้าก่อนนะครับ บ๊ายบาย โกโก้ โกโก้ไข่มุก